สวัสดีค่ะ มาพบกับเพชรกะรัตอีกแล้วนะคะ วันนี้เราจะมาทำหมกหัวปลาแซลมอนค่ะ ไปดูเครื่องปรุงและส่วนผสมพร้อมวิธีทำกันเลยนะคะ เครื่องปรุงและส่วนผสมทั้งหมดก็จะมีตามนี้เลยนะคะ กระเทียมค่ะ หอมแดง ใบแมงลัก ใบมะกรูด พริก ตะไคร้ ต้นหอม ผักชีลาวค่ะ ข้าวเบือ เม็ดผักชี หัวปลาแซลมอน น้ำปลาร้า แล้วก็น้ำปลาค่ะ ขั้นตอนแรกเรามาตำข้าวเบือกันก่อนเลยนะคะ ข้าวเบือนี่ก็คือข้าวสารข้าวเหนียวที่เอาไปแช่น้ำค่ะ ตำให้ละเอียดเลยนะคะ ต่อไปเราก็จะมาเตรียมหั่นผักไว้นะคะ ฉีกใบมะกรูดเตรียมไว้ค่ะ หลังจากนั้นก็มาหั่นตะไคร้ไว้ตำพริกแกงนะคะ หั่นผักของเราเตรียมไว้ให้พร้อม ผักชีลาวค่ะ ต้นหอม พร้อมหัวหอมนะคะ มาถึงขั้นตอนการตำพริกแกงนะคะ พริกค่ะ ตะไคร้ กระเทียม หอมแดง ใส่ลงไปเลยค่ะ ตามด้วยเม็ดผักชีนะคะ ตำทุกอย่างให้เข้ากันนะคะ ไม่ต้องละเอียดมากค่ะ แค่นี้ก็พอแล้วค่ะ พริกแกงนี้ใครชอบเผ็ดก็ใส่พริกมากหน่อยนะคะ แล้วแต่ความชอบเลยค่ะ ต่อไปก็ถึงขั้นตอนการเอาส่วนผสมทุกอย่างมาหมัก มาผสมและปรุงรสค่ะ ข้าวเบือนะคะ พริกเครื่องที่เราตำเมื่อกี้ค่ะ น้ำปลาร้า อย่าใส่เยอะนะคะ หรือว่าแล้วแต่ความชอบเลยนะคะ น้ำปลาค่ะ แล้วก็คลุกเคล้าส่วนผสมทุกอย่างให้เข้ากันนะคะ พอทุกอย่างเข้ากันดีแล้ว ก็มาใส่ผักที่เราเตรียมไว้เลยนะคะ ก็จะมีใบมะกรูดค่ะ ผักชีลาวและต้นหอมค่ะ สุดท้ายใบแมงลักนะคะ คลุกเคล้าทั้งหมดให้เข้ากันอีกรอบนะคะ เดี๋ยวหลังจากนั้นเราก็จะเอาไปใส่หม้อหมกเลยค่ะ นี่ค่ะ เอามาใส่หม้อหมกนะคะ เปิดไฟปานกลางค่อนไปอ่อนค่ะ ปิดฝาไว้นะคะ ผ่านไปสักพัก พอหม้อเริ่มเดือด เราก็มาเปิดฝาหม้อคนนะคะ เบามือนะคะ ค่อยๆคน เพราะถ้าคนแรงมากปลาอาจจะเละได้นะคะ ปิดฝาไว้อีกครั้งนะคะ รอจนเนื้อปลาสุกค่ะ แค่นี้หมกหัวปลาแซลมอนก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวไปตักใส่จานเสิร์ฟกันเลยค่ะ นี่ค่ะ หมกหัวปลาแซลมอนเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ กลิ่นหอมเชียวค่ะ ยังไงขอฝากคลิปวิดีโอนี้ไว้ด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ